สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องสุ่มกันต่อค่ะ รอบนี้จะมี 2 กล่องนะคะ เป็นกระจก Baby Three แล้วก็น้อง Baby Three ตรุษจีนค่ะ ทั้ง 2 กล่องนี้ปอยแกะเช็คการ์ดในไลน์แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะซองค่ะ เอามาลุ้นตาเองนะคะ พิกัดของทั้งหมดปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่กล่องแรกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระจก Baby Three ค่ะสำหรับน้องที่ปอยมีแล้วก็จะเป็นน้องสีครีมหูตกตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาทายกันค่ะว่ากล่องนี้ปอยจะได้เป็นน้องตัวไหน ค่ะ ซองจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับน้องกระจกอันนี้ปอยได้เป็นน้องสีชมพูนะคะ น้องสีชมพูหวานน่ารักมากเลยค่ะ เป็นสีที่ปอยอยากได้มากที่สุดเลยนะคะ หน้าน้องที่ปอยได้จะเป็นหน้าผากสีฟ้า ตากลิ้งซ้ายขวา แก้มจะเป็นรูปโบแบบนี้ค่ะ ฝั่งหนึ่งเป็นโบสีดำแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นหัวใจมีปีกนะคะ ปากอมข้าวค่ะ หน้านี้น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็น้องมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ น้องกระจกสีชมพูจะเป็นแบบหูตกนะคะ ตรงหูจะมีเป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ แล้วก็โบที่น้องติดจะเป็นโบสีม่วงนะคะ มีด้ามจับสีชมพูขนฟูน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับด้านหลังกระจกจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงตัวกระจกจะมีฟิล์มติดอยู่ค่ะ เวลาใช้ก็ให้ลอกฟิล์มออก กระจกก็จะใสขึ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นพวงกุญแจห้อยแบบนี้ได้ด้วยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้น่ารักถูกใจค่ะ น้องกระจกสีชมพูนะคะ ทีนี้มาดูที่การ์ดของน้องกันค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องกระจกสีชมพูนะคะ ต่อมาเดี๋ยวมาแกะที่น้องตรุษจีนกันบ้างค่ะสำหรับน้องคอตรุษจีนตัวที่ปอยมีแล้วก็จะเป็นน้องปลา น้องส้ม น้องอาหมวย แล้วก็น้องลูกพลับนะคะ มาทายกันค่ะว่ากล่องนี้ปอยได้เป็นน้องตัวไหนค่ะ ซองของน้องตรุษจีนจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับกล่องนี้ปอยได้เป็นน้องลูกพลับค่ะ เป็นน้องลูกพลับหน้าผากสีม่วงตากลิ้งซ้ายขวา ปากจูแล้วก็แก้มเป็นตัวอักษรจีนแบบนี้นะคะ น้องตัวนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ หน้าแบ๊วนะคะ และน้องก็มีกลิ่นหอมมากๆด้วยค่ะ น้องลูกพลับจะเป็นกระต่ายหูยาว สีเหลืองอ่อนแบบนี้นะคะ ด้านบนจะมีสายห้อยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทางซ้ายขวามีที่สำหรับใส่สายคล้องแยกนะคะ ชุดที่น้องใส่ก็น่ารักมากๆค่ะ เป็นชุดจีนแบบนี้ มีเสื้อแล้วก็กางเกงนะคะ ตัวนี้น่ารักถูกใจค่ะ ถึงซ้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ มาดูที่การ์ดของน้องกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องลูกพลับนะคะ สำหรับน้องลูกพลับแล้วก็น้องกระจกเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้ค่ะ น้องลูกพลับจะเปลี่ยนหน้าได้กับหน้าไซส์เล็กพวกมาการองหรือว่าคอแมลงนะคะ ส่วนน้องกระจกเนี่ยเปลี่ยนหน้ากับไซส์ standard พวก V1 V2 V3 ได้ค่ะ เดี๋ยวปอยจะสาธิตเปลี่ยนหน้าให้ดูนะคะ เริ่มจากหน้าไซส์เล็กก่อนนะคะ เดี๋ยวปอยจะเปลี่ยนหน้าน้องลูกพลับกับน้องส้มค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนหน้าน้องลูกพลับเป็นตาร้องไห้แล้วก็น่ารักดีเลยนะคะ ต่อมาเปลี่ยนหน้าของน้องกระจกกันบ้างค่ะสำหรับน้องกระจกเดี๋ยวปอยจะเปลี่ยนหน้ากับน้อง Baby Three กระต่าย V3 นะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนหน้าเป็นน้องแลบลิ้นแล้วก็ดูเข้ากับน้องนะคะ น่ารักทะเล้นดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนหน้าของน้องสองตัวนี้ค่ะไว้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ